สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถไถนาอีสานซิ่งครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็อยู่ครับคูปต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ครับ พามาเบิ่งหน้างานผมครับ วันนี้ก็อยู่ครับ โกวัสึ สามสิบแรงครับ วันนี้ก็มาทำงานกับหจกน้ำสีลุงเรื่องครับผม เขียริ่งครับ อันนี้ก็จะทำถนนครับ เดี๋ยวพามาดูหน้างานอีกนิดนึงครับ นี่ครับหน้างานครับ โอ้นี่ครับหอด เที่ยวต้นไม้ใหญ่ๆครับ ปรับพื้นที่ครับ ปรับพื้นที่ สุสานจิกครับ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณเกือบ สามสิบเกือบสี่สิบไร่ครับ หน้าที่ตรงนี้ครับ ข้างบนที่เห็นเป็น กระท่อมน้อยอยู่นั่น เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ด้านล่างนะครับ ออกไปเบิดเลยครับผม วันนี้ ลมแรงครับลมดีมาก คันใหญ่งานเสร็จแล้วครับ วอลโว่ คันใหญ่กลับแล้ว เหลือแต่คันเล็กครับ ราคา โครงการตรงนี้อยู่ที่สิบสี่ล้านครับ ผู้รับเหมามารับเหมาไว้ครับสิบสี่ล้าน โปรเจกต์ใหญ่ครับ เดี๋ยวรอครับรอ รอน้องเล็กเคลียร์ลิงครับ เดี๋ยวก็จะดันหญ้าครับ ดันหญ้าลงไป เคลียร์ลิงเสร็จก็ดันหญ้าไปทิ้ง เดี๋ยวพาไปดูท่าคนขับ ย้อนเสียงบ่ครับ ฝั่งโน้นก็กำลังดำนาครับผม อันนี้ ดีหน่อยครับ นาใกล้แก่ง มีน้ำสูบน้ำ ปีนี้ขอนแก่นแล้งครับ ฝนตกยากมากครับปีนี้ขอนแก่น ที่อื่นท่วมแต่ขอนแก่นแล้ง โควิดก็เยอะ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผม ช่องน้อยๆ ช่องน้อยๆไร้สาระ ถ่ายไปวันๆครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามา รับชมครับ ขอบคุณครับ